ไปบวชมา <laughs> รออีกสิบปีใช่ไหม สองพันคนแล้วอ่านะครับทักทายแฟนคลับในไลน์ด้วยนะฮะ
รถรถ ดี เอาหมอนอีกไหม
อ่านะครับ สวัสดีเลยนะครับ เชิญเจอเจอกับวันนี้บูธกะทิอร่อยดีนั่นเองโอ้โหเจอเจอกันนะครับวันนี้
สวัสดีจ้าเจอกันจนได้อุ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง
นะครับเป็นวันที่สองแล
เอ้
วนะครับ
อมาจากศรีสะเกษห้าร้อยกว่าโลนี่เพิ่งมาถึง
ที่เรากิจกรรมดีๆวันนี้กับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง
มาถึงเมื่อกี้นี่
นะครับรอบนี้
แล้วเมื่อคืนนี้ไปไหม อุ้ย
อ่า
ดารายุ
อ่า เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับอ่ารอน้องสักครู่หนึ่งนะครับ
ผัวไม่สบาย
แต่ตอนนี้นะครับทางทีมอร่อยดีนะครับ ตอนนี้โอ้โหเขาบอกว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับมามอบความสุขให้กับนี่เลยนะครับ
ว้า เออ
ในส่วนของทุกท่านนะครับที่มาในงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับโอ้โหเขาบอกว่าเปิดฤดูกาลนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ
ตลาดกินซ่า
ก็ท่านไหนที่บอกว่าอยากชมความอลังการก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ
นี่เอฟ ซีมารอ
วันนี้ที่นี่เลยตลาดกินซ่ารังสิตนั่นเองนะครับ ท่านไหนที่บอกว่าวันนี้เดินเข้ามาหน้าบูธกับเรานะครับ วันนี้มีเกมให้เล่นด้วยนะ ท่านไหนที่บอกว่าวันนี้อยากเล่นเกมอยากได้ของรางวัลของพรีเมียมของเราโหเขาบอกเลยว่า ตัวนี้มันเป็นพรีเมียมจริงๆนะครับ วันนี้กับหมอนกะทิอร่อยดีตัวนี้เลยนะครับอ่าเรามีมาไม่เยอะนะท่านไหนที่บอกว่าวันนี้เรามีเกมสนุกให้กับคนทางบ้านได้ร่วมชม แล้วก็ที่นี่ได้เล่นด้วยนะครับท่านไหนที่บอกว่าอยากมาเล่นสนุกกับเรากับเกมนี้บิงโก นะเล่นฟรีเล่นฟรีนะครับเราจะเป็นรอบๆเล่นเป็นรอบๆรอบละสี่ท่านนะ รอบละสี่ท่านเท่านั้นนะท่านไหนที่บอกว่าวันนี้อยากร่วมสนุกกับเราเดินเข้ามาหน้าบูธเลย เล่นฟรีนะครับอ่ารอบนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์อ่า พร้อมหรือยัง เราพร้อมยังอ่าเราพร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับ
Action action
อ่าท่านไหนที่บอกว่าวันนี้นี่ถ่ายรูปซื้อเสื้อน้องเสร็จแล้วแวะเข้ามาหน้าบูธกะทิอร่อยดีได้นะครับ
action action โอเค
วันนี้กะทิอร่อยดี นี่เลยมาเสิร์ฟความสนุกคุณพี่มาไหม
เราทักมาให้อีหลาป๊า
มาเร็วมาเล่นเกมเล่นฟรีมาเล่นเกมวันนี้เรามีนี่เลยกับเกมเขาเรียกว่าบิงโกนะ
ดมาไล่งามค่ะ มาลัยพวงนี้มาให้ครูหมอนอิงด้วยค่ะ
แจกหมอนให้ด้วยมาเร็วให้ก่อนให้ก่อนมีสี่ท่านเท่านั้นรอบนี้สี่ท่านเอาสี่ท่านนะครับท่านไหนที่บอกว่าวันนี้มาเร็ว
สวัสดีค่ะคุณวีโวแฮปปี้ขอบคุณนะคะนี่
อ่า ก่อนที่จะไปดูสาวน้อยแวะวันนี้แวะเข้ามาหน้าบูธมาเล่นเกมกับเราก่อนนะครับวันนี้กะทิอร่อยดี
เขียนปากกาเขียนกระเป๋าให้พร้อม
มาแล้วมาถึงที่แล้วนะครับวันนี้ก็แวะเข้ามาดูได้มาเล่นได้นะครับ กับกิจกรรมดีๆเลยนะครับและท่านไหนที่บอกว่าวันนี้ใช้กะทิอร่อยดีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาซื้อกับเราได้ วันนี้ในราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับท่านไหนที่บอกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์หนึ่งกิโล ราคาอยู่ไหน
เดี๋ยวไปเอาของในรถก่อน อ่าสติกเกอร์ เอามาให้เอามาให้แม่อันหนึ่งลูกหนู
เดี๋ยวเราจะเปิดรอบนะครับรอน้องเอง
หนูมาให้แม่อ่ะระวังระวังล้มระวังล้มแม่คว้าไม่ทันสองมือ
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว แวะเข้ามาหน้าบูธกับเราได้นะครับ
ขอแม่อันหนึ่งหยิบมาให้แม่หน่อย
มาเดี๋ยวคุณพี่ใครอยากเล่นเกมมาได้เลยเล่นฟรีนะครับมาเล่นฟรีด้านนี้ได้เลยนะครับ
มาใส่กระเป๋านี่ นี่ข้างหน้านี่ลูกนี่นี่
อ่านะครับแวะเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เล่นฟรีบิงโกบิงโกรับไปเลยหมอนสวยๆหรือว่าท่านไหนที่บอกว่า
นี่นี่ อ่านี่นี่เสื้อกั๊กข้างล่างข้างล่างนี่นี่นี่ ว้า ลูกชายก็จะเป็นคัก นี่ลูกชายข่อย ป๊าดสวยงามนะคะ
อ่านะคะก็ในส่วนของกะทิอร่อยดีของเราเนี่ยวันนี้บอกได้เลยว่ามาเปิดบูธกันนะฮะให้กับคุณลูกค้า
เบิ่งที่หลายเอฟซี อีหลา
และแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะรวมไปถึงแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะฮะได้มาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกันนะคะทางด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ
แม่ฮักพ่อฮักเพิ่น นี่ล่ะเขาว่าดังจริง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้เบิ่ง
อ่ามาเดินมาดูกันก่อนได้เลย
เอฟ ซี อีหลาเยอะเลย
และนอกจากนี้นะคะทางด้านนี้นะคะในส่วนของกิจกรรมของเรายังมีไอติมด้วยอีกสักครู่หนึ่งนะฮะแจกให้ฟรีด้วยสวัสดีครับมาเล่นได้นะคุณพี่
เออกำลังมากำลังมา เอฟ ซีหลากำลังมาเด้อพี่น้องเด้อ
สักสามท่านสามท่านสี่ท่าน มาเล่นบิงโกก่อนคุณพี่สา
ดึงออกให้แม่หน่อย ให้แม่ตั้งหน่อยโอ้ยบ่บ่ได้ดอกแม่ต้องจับเพราะว่า
สี่ท่านเท่านั้นเล่นฟรีเล่นฟรีนะคะ
อ้าวสวัสดีครับโอ้ยคนแก่คนแก่ไม่เห็นขอโทษด้วยนี่พี่โชค
อ่า มาคุณแม่มาเล่นเกมก่อน
ไปติดตามพี่โชคเด้
นั่งเลยจ้า
อพี่น้อง
คนพี่อันเหลืออีกท่านหนึ่งโนขออีกท่านท่านเดียว
แนม ไปเถอะแม่ จะเป็นเพิ่นญาติจะบ่ได้ถ่ายรูปโอ้ย
ท่านเดียวเท่านั้นมา มา เล่นบิงโกกับเราท่านเดียวมาคนพี่ได้แล้วครบอ่ะครบยังอ่ะอีกท่านหนึ่งก็ได้สี่ท่านมาเลยอีกหนึ่งท่านเป็นสี่ท่านเลยคุณพี่เลือกได้เลยนะเลือกได้เลยนะจะเอาไปไหนเลือกได้เลย กติกาง่ายๆนะฮะ บิงโกจากอร่อยดีคุณพี่ อ่า ใช่แล้วอ่า ใช่แล้วถูกต้อง พร้อมยัง พร้อมยังจ๋า อย่าเพิ่งอ่าพร้อมยังจ๋าคุณพี่พร้อมยังพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาอ่าแกงคั่วเห็ดแกงคั่วเห็ดใครมีบ้างใครมีบ้างแกงคั่วเห็ด อ่าไม่อ่า อ่ามีป่ะ ครบยังครบยังใครยังดูช่วยดูช่วยดูหน่อยนะ
เวลาถ่ายกับอีหลาก็หูจักยิ้มแน่หน้าบูดอยู่
อ่า
บอกแล้วแน่นั่น
อ่า
พ่อฮักเพิ่นน่ะแม่
ดูดีๆนะจ๊ะ
ยิ้มหน่อยสิเวลาถ่ายนั่น
เขียวหวานแกงเขียวหวานใครเจอบ้าง
โอ้ย
เจอแกงเขียวหวานยังคุณพี่เจอยังไหนอ่าปากกาไม่ออกเหรออ่า
มาไม่ครบแก๊งแก๊งมีกี่คน
นี่เลยคุณพี่ อ่า เขียวหวานเขียวหวาน เล็บเกมจ้าคุณพี่อ่ะน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ ใครมีน้องอุ๋งอิ๋งบ้าง ใครมีน้องอุ๋งอิ๋งบ้างนี่นี่คนพี่มีน้องอุ๋งอิ๋ง
เขาเรียกอยู่ มีอยู่นี่มีน้องอุ๋งอิงมี
คุณพี่มีน้องอุ๋งอิ๋งไม่ไม่กล้าหรอ
อ่าน้องอลิสมีนี่เอาน้องอลิสกันละกันเอ้ยน้องอลิสเดินไปแล้ว
อ่า มีไหม บวชสามสหายอ่ามีไหมมีไหมอ่า
เอาอาจารย์ท่านไปกินเขาเลยเลยครับ
ลองดูซิมีเปล่า
อ่าเดี๋ยวปีนี้หลุมแล้วล่ะถึงแล้วล่ะหกโมงแล้ว
มีหรือเปล่า
เรา
ใกล้ยังใกล้ยังใครบิงแล้วยกมือเลยนะ
เราเล่นหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับ ปกติ นะครับหนึ่งทุ่มนะครับ
อ่ะต่อไปเป็นบอสโจ อ่ามีไหมบิงยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ห้ามดูห้ามดูห้ามดูไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่าอ่ะเป็นเป็น
เอางี้วันนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง
แกงระแวงมีไหมมีไหมคุณพี่มีไหมแกงระแวง
สตาร์ท หมายถึงว่าชุดพระเรืองนี่หนึ่งทุ่มครึ่งแต่ว่าแมวล่าก่อน
คุณพ่อแกงคั่วเห็ดยังไม่ติ๊กเลยคุณพ่อลืมอ่า
แต่ว่างานหน้าคือหกโมงเย็นทุกงานนะครับ
แกงระแวงมีไหมจ๊ะ
หกโมงเย็นแมวล่าขึ้นแล้วนะครับ
อ่ะ
หกโมงเย็นเช็คซาว
มีไหมไม่ม
คุณเย็นสบายสบาย
แมวล่าเช็คีซาว
อ่ะ
Channel นะคะขอบคุณมาก
เป็น
ๆ ค่ะ
ลอดช่องลอด
โมงเย็น
มาฮอด
ช่อง
นะครับหก
ห้า
ลอดช่อง
โมงเย็น
ร้อยกว่ากิโลค่ะ
อ่ะ อ่า
ทุกแผนก
โอ
ใกล้ยังใกล้ใกล้ยังใกล้ยังคุณพี่ลอดช่องอ่าคุณพี่เหลือติมอย่างเดียวนะอ่า
้สวัสดีครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
อ่า
ครับ มาถึงมาถึงเมื่อตอน
มีเหลืออะไรเหลืออะไร
ห้าโมงเย็นค่ะ ออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้า
ข้าวเหนียวมะม่วงอ้าวมีไหมข้าวเหนียวมะม่วงใครมีบ้าง
ไม่ได้มาเมื่อวานคนเยอะมากค่ะนี่คนเยอะมากมีบรรยากาศ
คุณพ่อมีบิงยังบิงยังคุณพ่อข้าวเหนียวมะม่วงบิงยังไหนไหนขอดู ยังยังไม่มีใครบิงยังไม่มีใครบิง
ตลาดกินซ่า นี่ซื้อตั๋วแล้วซื้อตั๋ว
อ่า อ่าอีกต่อไปเป็น อินทนินมีไหมคุณพ่อคุณพ่อมีอินทนินไหม
เอาจอหน้าพบจอหน้า
อ่าคุณพี่มีไหมจ๊ะอินทนินผิดแล้วอ่ามีไหมจ๊ะอ่ายังไม่มีใครบิงยังไม่มีใครบิงเป็นเป็นเป็น แกงเผ็ดเป็ดย่างมีไหมคุณพี่มีไหมคุณพ่อแกงเผ็ดเป็ดย่างบิงยังคุณพี่บิงยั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 งใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอ่าอีกนิดเดียวใครอ่ะอ่ะ อ่ะเป็นเป็นเป็นสาคู มียังนี่คุณพ่อสาคูอ่านั่นแหละสาคู นะใกล้ยังใกล้ยังใกล้บิงยังใกล้ยังใกล้ยังใกล้
ยอดเลย ใกล้บิงโก
ใกล้ไม่ เอฟ ซี ใกล้จะตายแล้ว <laughs> อ่าเหนียวแล้วชูชีกุ้งชูชีกุ้งมีไหม อ้ายคุณพี่เบย์ ไหนบิงตรงไหนขอดูก่อน ใช่เหลือไอเต็มคนที่เหลือไอเต็มอย่างเดียวยังไม่บิน อ่า อ่าอ่าอีกนิดนึง ยังไม่มียังไม่มี มาคุณพี่อ่ะ มาขอมาสมัครหน่อย ข้าวซอยไก่เอาข้าวซอยไปก่อนหรือกันคุณพี่อ่าบิงยางบิงยางคุณพี่
ค่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อ
ยังเหลืออยู่คุณพี่เนี่ยเหลือเยอะมากอ่ะ
เจอแล้วแท็กซี่หลงทางมาแล้วนะ
พะแนงไก่พะแนงไก่บิงยางบิงยางบิงยางยังยังอ๋อยังยังไม่มีใครบิงอ่า
ดีครั บ เป็นยังไงปิดคลิปให้หน่อยเอ้า
ตามมาถึงที่
ขอบคุณฝาก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เลยเหรอ
ฝากช่องด้วยเด้อ
คุณพี่
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
กดถูกใจกดแชร์เอามาหนึ่งคลิปวัดเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนมีไหม แป๊บนึงคุณพี่
โอ้ยขี้หายอ่ะ
ไว้ คือว่าพวกนี้
นะหักนะก็รอรอรอ
อ้าวน่ารัก
รอรอ เฮ้ย
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
บิงแล้วได้คนบิงไปแล้วหนึ่งคน